กสมกก็จัดรถเมล์ฟรีนะครับ ไปสนามหลวงนะครับผม เริ่มกันที่สายแรก ใครที่มารถไฟฟ้า ลงที่สถานีท่าพระก็มีรถเมล์นะครับผม ขึ้นได้เลย ตรงทางออกหนึ่ง ใครที่ลงสถานีสนามชัยก็ขึ้นได้ที่หน้ามิวเซียมสยาม ใครที่ลงสถานีสามยอดก็ตรงทางออกหนึ่งนะครับ ใครที่ลง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงอยู่ตรงทางออกสองนะครับผม ลง บี ที เอส บางใหญ่ทางออกหนึ่งนะครับผม ส่วนที่คนนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่กรุงเทพอภิวัตรก็มีนะครับ ตรงประตู สิบสอง ใครต้องการขึ้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ขึ้นตรงเกาะพญาไทนะครับ ที่มีบันไดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ จากสกายวอล์กตรงนั้นแหละครับผม ที่เขาขายของกันอยู่นะ คนที่อยู่โซนบางใหญ่นะครับ ขึ้นที่หน้าเซ็นทรัลเวสเกต ส่วนคนที่นั่งเรือมาก็ขึ้นที่ท่าเรือผ่านฟ้าดีลาศตรงข้ามวัดภูเขาทองนะครับ คนที่มาจากสายใต้ก็ขึ้นได้ที่ขนส่งสายใต้นะครับผม คนมาจากหมอชิดก็ขึ้นตรงหน้าเสาธงสถานีหมอชิดนะครับผม คนมาจากสถานีเอกมัยก็มีนะครับผม และคนโซนรามนะครับก็ขึ้นได้ที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ ใครที่อยู่โซนสยามสแควร์ก็ขึ้นได้ที่ป้ายสยามสแควร์นะครับผม และนี่ก็คือรถเมล์ฟรีนะครับ เป็นรถคันสีแดงนะครับของกสมกนะครับผม ซึ่งรับส่งจนถึงสนามหลวงเลยล่ะครับผมใครอยู่โซนไหนก็ขึ้นโซนนั้นนะครับ